วัสดีครับ ตอนนี้เฮากะ กำลังเดินทางไปจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมื้อนี้เฮากะเล่นอยู่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ใช้เวลาเดินทางจากบ้าน อันนี้คือผมนอนบ้านเนาะมื้อเช้านะใช้เวลาจากการ เดินทางจากบ้านประมาณสามชั่วโมงกว่าๆครับผม ตอนนี้ก็ เดินทางตั้งแต่บ่ายสามตอนนี้ประมาณห้าโมง ห้าโมงสิบสี่ครับ อีกประมาณ ห้าสิบกิโลเราจะถึง ไปทำเพลงครับ แอปพุลานอน จะโดนตีสาว นี่ครับ การเดินทางของเรา เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะ อ่าเรากำลังเว้าเว้ากำลังก็เว้าหัวหัวข้อ รายการกันครับผม ได้ได้แล้วว่าสิเฮ็ด ว่ารายการหยังว่ารายการหยังเกาะ
อยากไปก็ไป
อยากไปก็ไปค่ะ รอติดตามได้เลย
อืม
สนุกแน่นอนค่ะ
สนุกแน่นอนครับเรียวๆบ่เน้นแบบบ่เน้นสคริปต์คือเน้นเว้าไปเรื่อยครับ ทุกคนอาจจะเบื่อแล้วมันเว้าอิหยังของมันห่าเทื่อก็บ่มีสาระก็อดสาเบิ่งเอาอดสาฟังเอาครับ
อีหยังนี่แดดนี่
คลิปนี้เราต้องการความเรียว
เรียวจริงเรียวตั้งแต่ติดติดไฟแดงแล้วมั้งนี่
บ่มีคอนเทนต์ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
แดดแยงตามากเลย
ก็คือ ตามชื่อคลิปค่ะ อยากไปก็ไป อยากทำก็ทำ
แม่นครับ
อยากแวะก็แวะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้คลิปของเรา
ตาเอ๋
เออ จ๊ะเอ๋
บอกกันอีกแล้ว
ป้าปาครับ ตอนซื้อกาแฟกับพ่อกัน
สู้ไป
สู้ๆค่ะป๊าป๊า
ไกลหน่อย
เดี๋ยวกลับน้ำกลับน้ำเด้อเดี๋ยวกลับน้ำ
ป้าปาครับป้าปานึ่งดิน ออกมาพร้อมกันครับ ซื้อกาแฟกับพ่อกัน
ใช่
จอดไฟแดงกับพ่อกันนะตอนนี้ ครับผมจะได้ฝากติดตามห้องสามคนนะครับคำแค้นฟ้าใสตาตา
จ้านักดนตรีสาวจ้ะ
นักดนตรีสาวดาวยั่ว
นักกีตาร์ของเฮา ครับ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวผมไทยให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผมตอนนี้ครับทุกคนเฮาก็ฮอดแล้วเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้คือหาทางของงานเพราะว่าเป็นงานประจำปี งานบักขามหวาน
ของจังหวัด
ประจำปีของจังหวัด
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับ ก็เลยแบบรถอาจจะหลายนิดหน่อยถึงมากเลยล่ะ
อย่ามานิดหน่อย
อืม
มึงสองสองฟังเลยอ่ะ นี่แต่แบบลานค้าแบบสองฟังข้างเลย
เดี๋ยวเราไปจอดรถได้เราจะ
แล้วถีผ้าเลาะครับผ้าเลาะงาน เพราะว่ามื้อนี้มางานตะเวน
ผู้
เป็นครับแค่กำลังกากครับผม โอ้เรียนตนแม่เขาได้เรียนในแง่แล้ว ครับ ผู้จัดการของเราคือกำลังกลางอยู่ครับ เก่งครับพี่น้องกลางแต่ว่าไปที่บ้านแล้วครับ นี่คือหมองน้ำแค่เลย ติดหลังเวทีแบบเติมหนึ่งพอมันพื้นที่เขาค่อนข้างแคบเขาก็ต้องแบบ นั่งเอากันจักหน่อยครับ แต่ละคนก็เฮ็ดหน้าที่ไผมันเลย พอเวทีกับวันแล้วครับ งาน บักใหญ่หนึ่งของกินบักหลายเรียๆกินนี่ว่า
มีชื่อค่ะ
ยัง ยังก็ หาแซมเปิลเนอะ
พี่คะ
นี่นี่ครับ เป็นไง
อืม
อร่อย นี่ครับนี่ครับอันนี้เขาจะมาซื้อข้าวหมูต่อมานะ เนี่ยอุ้ยมึงแม่ค้าโลด อร่อยมากเพิ่นบอกว่าอร่อยมากครับ
ตีแล้วว่าอร่อยมาก
นั่นแหละแม่ค้าก็อยู่สามบาท
กินอันนั้นเลย เพราะว่าอันนี้ต่อแล้ว เจ้าตาแสบอ่ะ นี่ ฮะ ไอ
ไม่เอาค่ะ
เท่าไหร่นะ
หมดไปแล้วสี่ร้อยยี่สิบบาทแต่ไม่เป็นไรเพื่อความ อร่อยของเรา
มันชิ้นใหญ่ทำไมไม่เอาชิ้นเล็กๆล่ะ
ไม่ไงเอาไปกินหลายคาบเลย
โอ้เบิร์ดขึ้นนะสิบอ
งาน
แม่นแล้วก็บ่บ่ซื้อหยังอีกแล้วเด้พอแล้วเด้เบิดงบแล้ว
เออ เออ
หมดงบแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
ก็คือถ้ามีงบถ้าเกิดว่ามีงบห้าร้อยก็คือหมด
บอประเทศ บอประเทศมีฉันพูดละสองร้อยสรุปแล้วเบิร์ด
ห้าร้อยแล้วค่ะ
เกินนั้น
ถ้าเกิดว่าวันนี้ทำงบเอ่อช้อปปิ้งห้าร้อยบาทก็คือหมดแล้วนะไม่ได้ซื้ออะไรอีก
อันนี้สองร้อยนะกูหมดไปสองร้อยนะ
โอ้ขีดละหกสิบใช่ไหมแต่เมื่อกี้เจ็ดขีด
เป็นเบิร์นพร้อมเบิร์นพร้อม เบิร์นละเบิร์นละเบิร์นละเบิร์น
เบิร์นแบบ คนละเบิร์น เอาตรงกระดูกอ่อน
เสียครับ ก็หมดไปแล้วครับสี่ร้อย กว่าบาท ตอนที่ได้ตอนนี้ ลุยต่อครับ อีกแล้วบ่
ค่ะ อาม่า
เพื่อยังนี่ บอกว่าหาของกินมาเอาอย่างก็กินกินอยู่นี่
เอาไม่มีกางเกงไงเราอยากได้กางเกงยีนก็เลยเห็นพอดีก็เลยจัดเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท
บ่สิหนาวตายแล้วนี่
บ่แม่นมื้อนี้มื้อนี้เบิกทรัพย์อยู่
<laughs> ชาวสแกนนะสแกนไปอ่ะ อ่าเริ่มเริ่มเลย มาทำงานเท่ากับ
ใช้ตังค์
มาใช้ตังค์ ปุ๊บ สรุปว่ามีของกินจากแนวที่บาเรียนเต้นคอ มันดูรองเท้าแล้วทุกคนครับ
นุ่มนิ่มเหมาะกับการใช้ในห้องน้ำ
หยุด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 
เอามาดูเฉยๆว่าอยากได้รองเท้าไหม
คืองานไงครับมันยางสามหมื่นจังสิเบิดอ่ะ แต่มันไปหาของกิน นี่คือนี่คือของกินของมัน สรุปแล้วมุกข่อยสิได้ของกินเท่าแนว มันพาแวะเขาตลาดเสื้อผ้า เออเออ มวนบ่มวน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  อะไร เกิดขึ้น
เอาหาของกินเนาะ
ไปกินไอติมค่ะ เพราะว่า เมื่อกี้ตาเขาก็เคยกินจักเทีย
ไอ้เพื่อนร่วมแม่ค้าได้ไหมคะเป็นตะกินกระดอก
เออเอาอะไรนะ
ใช่ไหมรู้ติอาตา
ได้แล้ว
ใส่
ได้เลยค่ะ
นั่นแล้วนี่
ขอบคุณนะคะสำหรับ
เพราะว่าฟ้าใส่ซิมแล้วครับฟ้าใส่ซิมแล้วครับ
ของกินที่ซื้อให้
อร่อยอร่อยทานแล้วอร่อยมาก
ห้องผมไหม
วานิลาแท้เลยจ้าสามถุงร้อยเลยนะคะ
สามถุงร้อยนะ
สามถุงร้อยคือขนาดนี้ใช่ไหม เอาสามถุงร้อย
ป๋า
ชอบเลยว่ะ
ป๋าแคน วันนี้เราช็อปได้เงินเท่าไหร่คะ
ฮะอันนี้ก็ หมดสองร้อยแล้วนะ เรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
แวะสองร้าน เออแวะสองร้านแต่ว่าหมดไปเยอะแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
จำได้ว่าได้บิวว่าเทียนไหม
แม่ คนเนาะ คนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวแวะซื้อนี่ก่อน
เนี่ย
ซี่โครงหมู ใช่ไหม เขาขายยังไงคะ
แต่มันตอนนี้อยู่นี่
เอาโครงหนึ่งแบบ
มีซี่โครงมี
ดูแม่ค้าด้วย
พอชิม
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่ค้าการันตีแล้วว่าอร่อยมากนะ
หมายถึงซี่โครงเหรอครับ นั่นแหละแม่ค้าบ่เล่นน้ำบัน
อันอันนั้นหมี่คุกค่ะ
ตัวอย่างระวังเลย
อันนี้มีหมูแดง อันนี้มีหมูแดง
เอาหมีหมูแดงหมดเลยไหม เอาสามกล่องครับ เท่าไหร่ครับ
ป่า ป่าเราจ่ายอีกแล้ว
ก็คือแบบเดินมาหาซื้อของกินว่าเป็นฝ่าใส่เดินมาเดินหาซื้อของกินเท่ากับ
เท่ากับได้เสื้อผ้าค่ะ เดินหาซื้อของกิน
งงมากเตรียมเสื้อผ้าจนจนแบบว่ากระเป๋าจะว่าหนักไหม เอาพวกเราถือ
ไป เดินต่อค่ะ
ของ
แล้วก็แวะซื้อขนุนนะคะ
บักมีครับ
ภาษาอีสานก็คือบักมี อันนี้น่าจะเป็นบักมี่หนัง
สี่สิบบาทครับ
บักมี่หนังป่ะบุ
พวกเราถือคือเต็มของของเต็มเลยเนี่ย
คือคนถือของค่ะ
เนี่ยเนาะถนนขอบ้านมันง่ายๆเด้
แมน
เข้ากับว่าไหนชี้อ้อมเลย สรุปว่าอ้อมพุ่นเลยเนาะครับว่าพี่ถือไป เขาเยอะป่ะ สิบห้าคู่
พอแล้ว
สิบห้าบาทเจ็ดคู่ร้อย อืมขนมปังหนึ่งว่ะ โอ้ของกินเยอะมากบอกเลย
ของกินเยอะก็บอกว่าเดิน เดินวันนี้ยังไงก็เดินไปทั่วค่ะ
ใช่ต้องอยู่ประมาณสามวันอ่ะ
คนถือของ
ขอเงินนะไปให้เพื่อน เอาหลังไปที่ห้องหมดเนี่ยกับเขาได้ปะ
ใช่ มันสองฝั่งไง อะไรสองฝั่ง
โอ้มึงเนี่ยใจคนเบิ่งเขาหรือเปล่า
แมน เราก็จะเดินไปเลาะไปเรื่อยๆค่ะ
เขาได้
ว้าแบบตามไม่ที่เลยอ่ะ แล้วไม่มีอะไรกั้นด้วยนะ
ไม่กินแบบหลายครับ ครับทุกคนเขาก็จะมาสรุปการที่เขาซื้อ อันนี้ครับกันซื้อกล่องละสามสิบบาทสามกล่องเก้าสิบบาท อันนี้บักมี่สี่สิบบาท อันนี้ถุงหอมแคนตาลูป สามถุงห้าสิบบาท อันนี้ถุงละห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง คือ คำแค่หนึ่งได้ของกินเต็มๆถ้าว่ามันฝ่าใส่
อ่ะเปิดด้วยของกินก่อนอันนี้ อ่าเขาเรียกว่าซี่โครงหมูใช่ไหม
เออ
ซี่โครงหมู สี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ เจ็ดขีด แล้วก็เสื้อผ้านะคะ อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ กางเกงยีนอีกสองร้อยห้าสิบบาท
ของกระแทนเบิร์ดสามร้อยเก้าสิบบาท ประหยัดสุด อันนี้
สองร้อยโอ้ อันนี้ก็ห้าร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้อีกสี่ร้อย เกือบเบิร์ดพาร์ทพันหนึ่งพันบาทนะคะ แต่ว่าได้แค่สามอย่างนะคะ แต่ของคำแคน มานี่เอามานี่ ของกินเยอะมาก
สี่ร้อยบาทเอง ครับ เดี๋ยวเข้าสิให้ให้เบิ้งเรื่อยๆครับ กับการที่ต้องเบิ้งพร้อมเดี๋ยวว่าเขาสิมีเวลาตะล่อนบ่เพราะว่ามื้อนี้เฮามางานตะเวนมันเลยแบบมีเวลายางครับผม
เนี่ย
นี่กะมาสรุปให้เห็นแล้ว ต่อไปนี่ก็สิเป็นการกินครับ
ใช่
ซื้อน้ำการกินแล้วก็เตรียมตัวเฮ็ดงานเต้นก็เรียบร้อยแล้วจังไดไว้ฝากติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับแล้วก็จังพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย
ค่ะ